โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่กลายเป็นเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้ง
Body นะเป็นงาน handmade เลยที่เราสร้างขึ้นมาเป็นแบ็คเจอร์นะโม่ง RG เดี๋ยวรอติดตามคันนี้นะครับว่าผลงานออกมาแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวส่งงานคันนี้ก่อนเพื่อนๆ คันนี้ก็ Street Glide นะ Street Glide ปี 2013 เอามาจัดโม่ง RG ของสำนักเรานะ ก็ย้ายไม้อะไรให้เรียบร้อย แล้วก็กระเป๋าใบที่ 3 ของ Red Bear Shop หัวโม่ง RG ของ Red Bear Shop นะฮะ แล้วก็ชุดบังโคลนหน้า ล้อหน้าหลังนะฮะ แล้วก็เก็บเป็นเครื่องดำคันนี้ touring สาย touring จาก SG เป็น RG นะเพื่อนๆ
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่กลายเป็นเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อนได้เวลาซิ่งมึงก็ต้องวิ่งมาบอก ก่อนจะวิ่งมึงก็ต้องปรินมาก่อนแล้วถ้ามึงยังไม่ซิ่งมึงต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือ
อยากได้แบบไหนจัดให้ตลอดไม่เคยขัดใจอยู่แล้วไอ้งามไส้
แต่กูจำไม่ชาติทองเรากูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหน และกูต้องพยายามขนาดไหนถ้าเป็นกูคนเดียวกูคงไม่อาจไหวแต่นี่คือชาติทองที่มาฟัง